สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสาส์นอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งฮังการี ในโอกาสวันชาติของฮังการี ซึ่งตรงกับวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ข้อความพระราชสาส์นมีดังนี้ พระท่านนายตามาช ชูโยก ประธานาธิบดีแห่งฮังการี กรุงบูดาเปสต์ ในโอกาสวันชาติของฮังการี ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพร ให้ท่านประธานาธิบดี มีพลานามัยสมบูรณ์ และประสบแต่ความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวฮังการี มีความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรือง ความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศไทยกับฮังการีที่มีมายาวนานตลอด 5 ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกัน ได้เจริญงอกงามมาเป็นลำดับ ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่า มิตรภาพอันพิเศษกอบกับความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันนี้ จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ความร่วมมือ และความเป็นหุ้นส่วนในกิจการด้านต่างๆ ของประเทศของเราทั้งสองแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุน การท่องเที่ยว การเกษตร การศึกษา รวมทั้งด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อันนำไปสู่ประโยชน์สุข เป็นอเนกประการแก่ประเทศ และประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว